สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะออยจะมาพูดเรื่องฎีกาที่เป็นประเด็นอยู่ตอนนี้นะคะ เกี่ยวกับดอกเบี้ยค่ะ ว่าดอกเบี้ยเงินกู้เนี่ยสรุปแล้วสามารถเอาไปหักกับต้นเงินได้หรือเปล่า โดยฎีกาที่เราจะพูดถึงกันนะคะ เราจะเปรียบเทียบ 2 ฎีกาด้วยกันค่ะ ฎีกาแรกฎีกาที่ 745/2565 และฎีกาที่ 2131/2560 นะคะ ประเด็นก็คือถ้าสมมติว่าเจ้าหนี้เนี่ยมีการเรียกดอกเบี้ยเกินอัตรา สมมติว่าเขาเรียกดอกเบี้ยร้อยละ 20 ต่อปีใช่ไหมคะ แล้วทีเนี้ยดอกเบี้ยร้อยละ 20 ต่อปีเนี่ยเป็นดอกเบี้ยที่เกินอัตราที่กฎหมายกำหนดนะคะ แล้วถ้าสมมติว่าลูกหนี้ชำระไป ลูกหนี้จะสามารถเอาเงินที่ชำระไปก่อนหน้านี้เนี่ยไปหักกับต้นเงินได้ไหมออยก็เลยไปศึกษาฎีกา 2 ตัวนี้อย่างละเอียดนะคะ โดยฎีกาปี 2560 นะคะ เขาก็ได้บอกว่าถ้าหากว่าเดี๋ยวเราตั้งสมมติฐานดีกว่า ถ้าสมมติว่าเจ้าหนี้นะคะ ให้ลูกหนี้กู้ยืมเงินทั้งหมด 1 ล้านบาท และคิดอัตราดอกเบี้ยร้อยละ 20 ต่อปีนะคะ โดยปกติแล้วดอกเบี้ยร้อยละ 20 ต่อปีเนี่ยจะเป็นโมฆะนะคะ ถ้าลูกหนี้ได้ชำระไปแล้ว 200,000 บาทนะคะ เรามีต้นเงิน 1 ล้านใช่ไหมคะ แล้วดอกเบี้ยเนี้ยเราก็ต้องเอา 1 ล้านลบ 200,000 เพราะฉะนั้นลูกหนี้เนี่ยจะคืนให้เจ้าหนี้เพียงแค่ 800,000 บาทค่ะ อันนี้ฎีกาปี 2560 นะคะ ออยก็ยกตัวอย่างไว้เพื่อที่จะประกอบความเข้าใจอย่างง่ายๆค่ะ ส่วนฎีกาปี 2565 เนี่ยเขาบอกว่าถ้าลูกหนี้นะคะชำระดอกเบี้ยที่เกินอัตราเนี่ยถือว่าลูกหนี้ชำระหนี้ตามอำเภอใจค่ะ ไม่สามารถเอาไปหักกับต้นเงินได้ ก็ยกตัวอย่างเช่นเคยนะคะ ก็คือกู้เงิน 1 ล้านบาท แต่ว่าลูกหนี้เนี่ยจ่ายไปแล้ว 200,000 บาท ฎีกาปี 65 นะคะ ไม่สามารถเอาเงิน 200,000 บาทที่ชำระไปแล้วเนี่ยไปหักกับ 1 ล้านบาทได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องชำระ 1 ล้านบาทเหมือนเดิมค่ะ แล้วจุดตัดมันอยู่ตรงไหนคะ จุดตัดเนี่ยฎีกาปี 65 เขาบอกว่าที่ไม่สามารถหักกับต้นเงินได้ เพราะว่าลูกหนี้ยอมค่ะ ลูกหนี้ยอมให้เจ้าหนี้คิดดอกเบี้ยเกินอัตรา แต่ฎีกาปี 60 เนี่ยก็ประมาณว่าลูกหนี้นะคะไม่ได้ยอมให้เจ้าหนี้คิดดอกเบี้ยเกินอัตรา แต่เจ้าหนี้คิดไปเองค่ะ โดยดีเทลของ 2 ฎีกานะคะ ก็ต่างกันค่ะ ฎีกาปี 65 เนี่ยจะเป็นใบหุ้นกู้นะคะ ส่วนฎีกาปี 60 เนี่ยจะเป็นสัญญากู้ยืมเงินธรรมดา ซึ่งถ้าทุกคนอยากเข้าใจอย่างละเอียดเนี่ยก็ต้องไปศึกษาดีนะคะ ว่าไม่เหมือนกัน อยู่ที่ดุลพินิจแล้วก็รายละเอียดข้อเท็จจริงประกอบกันนะคะ สรุปแล้วก็ไม่ได้มีการกลับหลักอะไรค่ะ เพียงแต่ว่าปี 65 เนี่ยเป็นใบหุ้นกู้ ส่วนปี 60 เนี่ยก็เป็นหนังสือสัญญา กู้ยืมเงินธรรมดาค่ะ พอเข้าใจไหมคะ ว่ารายละเอียดเป็นยังไง เพราะฉะนั้นน่ะก็กลายเป็นที่ถกเถียงนะคะของนักกฎหมายว่าฎีกาปี 65 เนี่ยได้กลับหลักฎีกาปี 60 หรือเปล่า จริงๆไม่ได้กลับหลักค่ะ เพียงแต่ว่ามันมีดีเทลรายละเอียดอย่างที่บอกไปนะคะ สรุปนะคะก็คือณตอนนี้นะคะถ้าเป็นสัญญากู้ยืมเงิน ถ้าหากว่ามีการคิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะ อย่างเช่น ดอกเบี้ยรายละ 20 ต่อปีเนี่ยก็สามารถนำเงินที่ชำระไปแล้วเนี่ยหักกับต้นเงินได้ ส่วนอันนี้นะคะก็คือ ละไว้ฐานที่เข้าใจค่ะ มันไม่ใช่สัญญากู้ยืมเงิน แต่เป็นใบหุ้นกู้ค่ะ ซึ่งจำเลยในคดีปี 65 นี้นะคะ เขาเนี่ยออกให้กับโจทก์ทั้งที่เขาเป็นบริษัทจำกัดค่ะ เขาไม่ใช่บริษัทมหาชนที่จะสามารถออกใบหุ้นกู้ได้ ไปดูรายละเอียดเอานะคะ ถ้าพูดไปเนี่ยคงจะยาวมากๆเลย วันนี้ก็ขอบคุณนะคะที่รับชมรับฟัง อย่าลืมติดตามออยคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ